สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปหาซันจิ เชฟของกลุ่มหมวกฟางในเรื่องวันพีชกันค่ะ และนี่คือสถานที่ที่เราจะไปกันในวันนี้ค่ะ และนี่ก็คือเรานั่งรถจากที่ที่เราไปหาปลูบุ๊กกันเมื่อคราวที่แล้วนะคะ แล้วก็เรากำลังจะเดินทางไปหาซันจิค่ะ นี่ก็เป็นรถมินิบัสนะคะ แล้วก็ไม่มีคนอีกตามเคยค่ะ เพราะว่ามันเป็นตอนเช้าค่ะ แล้วก็อาจจะเป็นแบบวันธรรมดาด้วยนะคะ แล้วนี่เราก็มาถึงที่ที่ซันจิเชฟของกลุ่มหมวกฟางอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ที่นี่คือมาชิกิมาชิสปอร์ตพาร์คนะคะ ทางเดินนี้ก็จะเป็นทางเดินด้านหน้าของมาชิกิมาชิสปอร์ตพาร์คนะคะ คือเดินเข้าไปตรงไปแล้วก็พอเลี้ยวเข้ามาทางซ้ายมือปุ๊บ แล้วเราก็จะเจอ รูปปั้นซันจิเชฟของกลุ่มหมวกฟางของเรานะคะ และนี่ก็คือรูปปั้นของซันจิเชฟของกลุ่มหมวกฟางค่ะ มีการดูอีกสักหน่อยนะคะว่าในมือเชฟของเรานั้นมีอะไรบ้างนะคะ และตรงฐานรูปปั้นก็จะเป็นลายเซ็นของอาจารย์โอดะผู้เขียนการ์ตูนวันพีซนะคะ และเมื่อเราไปถึงแล้วเราก็ถ่ายรูปคู่กับรูปปั้นสักหน่อยค่ะ และครั้งต่อไปจะทำอะไรและจะไปที่ไหน โปรดติดตามกันตอนต่อไปด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีและมีความสุขกันมากๆนะคะ บรรยากาศสวยๆ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หมิวกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ